เช้าวันนี้แฟงชวนคุณผู้ชมไปดูพิกัดที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ นักข่าวพลเมืองมีการรายงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หมุดหนึ่งรายงานโดยคุณวิเศษกองคำนะคะ เล่าว่า 5 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ มีการอพยพคนจากบริเวณหอพักนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เขตพื้นที่เมืองย้ายไปอยู่วิทยาเขตขามเรียงนะคะ ในอำเภอกันทรวิชัย หลังจากที่ระดับน้ำจากห้วยค้าคางเข้าท่วมสูงกว่า 1 เมตรค่ะ ชมภาพในพื้นที่ที่รายงานเข้ามานะคะ ต้องขอบคุณภาพจาก MSU TV ค่ะ น้องๆนิสิตและบุคลากรต้องเคลื่อนย้ายกันอย่างรวดเร็ว เพราะว่าน้ำก็มาเร็วเหมือนกันค่ะ หลังจากที่น้ำจากแก่งเลิงจานไหลเข้าห้วยคะคาง ซึ่งเป็นลำน้ำที่ไหลเลียบเมืองมหาสารคามด้วยนะคะ น้ำในจุดนั้นเข้าท่วมถนนเลี่ยงเมืองจนไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ เข้าท่วมพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ไปจนถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยเฉพาะบริเวณหอประชุมใหญ่ และอาคารหอพักนิสิตของน้องๆนิสิตที่นั่นนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นตอนนี้มมส.เก่าสถานการณ์คือน้ำท่วมกินพิกัดน่าจะสักครึ่งมหาวิทยาลัยได้นะคะ เราไปตรวจสอบสถานการณ์เช้านี้ค่ะคุณผู้ชม น้องเชนสภานิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงานสดจากพื้นที่นะคะ เชนสวัสดีครับ สถานการณ์ที่นั่นเช้านี้เป็นยังไงเชนอยู่จุดไหนครับ
ครับจุงก้าไม่เอาวังโอนครับครับตอนนี้เชนอยู่บริเวณมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับในเขตพื้นที่ของในเมืองนะครับแล้วก็จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น หอประชุมเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมรับปริญญานะครับซึ่งก็จะเกิดการจัดกิจกรรมขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับซึ่ง อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับด้านหลังนะครับ มีน้ำทะลักเข้าท่วมนะครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้นะครับก็ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับเลยท่วมชั้นหนึ่งมาแล้วนะครับซึ่งก็ตอนนี้ระดับน้ำประมาณ1 เมตรกว่านะครับซึ่งในเมื่อวานนะครับก็มีการอพยพนะครับนิสิต ในพื้นที่นะครับในโซนของม.เก่านะครับก็จะมีในส่วนของคณะนะครับคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับแล้วก็มีทางคณะศึกษาศาสตร์แล้วก็คณะแพทย์นะครับซึ่งก็จะมีหอพักของนิสิตนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่นี้ด้วยนะครับซึ่ง ในเมื่อวานทางมหาวิทยาลัยก็ได้อพยพนะครับนิสิตนะครับที่พักอยู่ในหอพักในโซนของพื้นที่ในเมืองนะครับไป
ค่ะ
พักในโซนของ มหาวิทยาลัยมหาสารคามในโซนของพื้นที่มใหม่นะครับ
ค่ะเชนคะรู้ว่าตรงนี้น้ำท่วมหนักแล้วก็น้องๆนิสิตเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะคะแต่ว่าชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาเขตในเมืองเนี่ยชุมชนก็ได้รับผลกระทบเห็นตอนนี้สภานิสิตแล้วก็หลายๆหน่วยงานในมหาวิทยาลัยลงชุมชนไปช่วยยังไงในจุดไหนบ้างคะสำหรับภารกิจช่วยเหลือ
ซึ่งตอนนี้ ครับตอนนี้ก็มี หลาย ๆ พื้นที่ครับในโดยรอบของมหาวิทยาลัยที่ได้รับผลกระทบนะครับในโซนของมหาวิทยาลัยเองนะครับ ส่วนในโซนของชุมชนนะครับ ทางนิสิตเราเองก็มีการลงพื้นที่นะครับ ไปช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการบรรจุกระสอบทรายนะครับทำแนวกั้นน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ในการขนของนะครับอพยพนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางนิสิตก็มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือประสานงานในการ รับบริจาคนะครับข้าวของรับบริจาคอาหารเครื่องดื่มนะครับ เพื่อที่จะส่งต่อไปยังพื้นที่ประสบภัย ส่งต่อไปยังชาวบ้านต่อด้วยครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนิสิตนะคะ แล้วก็ทางชาวบ้านที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาเขตเมืองด้วยนะคะ เช้านี้ขอบคุณน้องเชนนะคะ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ค่ะ น้องเชนนะคะ นักข่าวพลเมืองสภานิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ คุณผู้ชมภาพรวมตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเองก็พยายามที่จะให้นิสิตปลอดภัยมากที่สุดควบคู่กับการดูแลชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็อย่างที่น้องเชนเล่าไปหลังมีการประเมินสถานการณ์น้ำก็มีการอพยพน้องๆนิสิตไปที่หอพักเขตพื้นที่ขามเรียง 126 คนด้วยกันค่ะ และวันนี้เขาจะมีการตั้งศูนย์พักพิงเพิ่มเติมเพื่อดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม วันนี้มมส.จะตั้งศูนย์รับบริจาคน้ำท่วมด้วยนะคะคุณผู้ชม ภาพรวมเนี่ยนับว่าหนักที่สุดในรอบ 20 ปีจากการประเมินสถานการณ์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วกระทบพื้นที่เศรษฐกิจในเมืองมหาสารคามด้วยนะคะ ยังต้องเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะระดับน้ำในแถบลุ่มน้ำชีจุดนั้นด้วยค่ะ